จะมีอยู่หนึ่งชั้นเป็น แ
แกงหนอน
กงหนอนครับ
แกงหนอนเต็มๆเลยครับ
ว้ายดูยิ้มเชียวเรา
ครูเงาะชั้นไหนครับ
อ่ะไล่มาแล้วกันตามสภาพชั้น2ค่ะ
ผมเชื่อว่าอันเนี้ย
ชั้นสองที่ครูเงาะ
ถาม
มีชั้นไหนเป็นข้าวเปล่าไหมคะ
เฮ้ย
อ๋อยังใช่ไหมคะ
อันบน
อันบนมันบัง
อย่าเพิ่ง
ไม้ของครูข้าวอ่ะ
อยู่ครับ อุ้ย ของครูเป็นข้าว และนี่คือ
โตก็เป็น
ของโตก็เป็น
อุ้ย ของพี่ซุปก็เป็นข้าว
ผมให้เกียรติครูเปิด
เอาได้
แหม คราวนี้นะเดี๋ยวนี้น้ำตาไหลทำไมเราอ่ะ
เมื่อกี้น้ำตาจะไหล เอาเปิดให้มันรู้แล้วรู้รอดไป สาลาย
สาหร่ายสาหร่าย
เอาลองไหมล่ะสาหร่ายลองไหมล่ะ
คิดซะว่าเฉากงเฉาก๊วย
น้ำมันดำเพราะว่าหนอนหรือว่าเพราะว่าอย่างอื่น
ไม่มันน่าจะเป็นพวก
อ๋อหนอนสีมันคือสีตัวของหนอนครับ
หนอน
พี่หอยครับ
ครับ
กติกาผมบอกไม่ชัดครับทุกคนต้องชิม
ครับผม
และพี่หอยเปิดก่อนชิมก่อน
กินกับข้าวหรือกินเปล่าๆ
เปล่าๆครับคนแรก พี่หอยครับคำแรกของพี่ครับ
ตายสีขนาดนี้บูดาเปสต์ชัดๆเขียวแดงเหลืองเลย
พี่หอยเจิมครับ
เหมือนจะรู้ production รู้เลยว่ากล้องนี้ต้องรับฉัน ฮะ ทำไมน้ำลายไหลล่ะกล้อง กินไหมไม่แหมมีกล้องสายซะด้วย
เป็นไงพี่เป็นไงครับ
สุดยอด
จริงเหรอ
แล้วบอกตรงนี้เลยว่าอร่อย ไปผมเชื่อว่าคุณจะตักตัวที่สอง
อุ้ย เนี่ยเรียบร้อยนิ่งๆ
ผมเชื่อว่าคุณจะตักกินอีก
ไม่รู้สึก
ทำไมตาลอยอย่างนั้นนะ
ไม่รู้สึก
สิ่งที่เด่นที่สุดคือรสชาติของน้ำ
รสชาติน้ำใช่
ง้อกินรสชาติน้ำอย่างเดียวเลยได้ป่ะคะ เอามา ไม่มีอะไรอยู่นานหรอกนะทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป
ใช่ครับ
ครูเวลากิน
1 2 3 1 2 3 1 2 3
เออ ครับ
อร่อย ได้
ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราได้เปิดใจแล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่